วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ต้นเดือนนะครับ เวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ วางแผน รายวันเราจะวางแผนเทรดเงินเยนนะครับ ยู เอส Japan ครับผม ตอนนี้มันก็ เริ่มฟื้นนะครับ เริ่มฟื้น เงินเยนเริ่มฟื้น หลังจากที่ short ลงมา ตอนนี้เขา recovery กลับแล้วนะครับ ซื้อกลับแล้วครับ ก็ใครที่มาจาก หนึ่งสี่แปดเจ็ดหนึ่งสาม นี่ครับ ก็เป้าไปออก หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย จุดนะครับ มันก็จะขึ้นอีกประมาณ สองพันแปดร้อย จุดจาก หนึ่งสี่แปดจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ไปออก หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ ก็จากตรงนี้จาก หนึ่งสี่แปดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยไปถึง หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย ประมาณ สองพันแปดร้อย จุดนะครับ เอาตรงนี้เขาจะวางคันล็อตประมาณ ประมาณ หกร้อย จุด ได้กำไร สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณ ห้า เท่านะครับ ก็ตอนนี้คือแผนของผมก็คือไปรอเซลล์ที่ หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ รอเซลล์ที่ หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม ส่วนใครที่มีใครที่บายมาแล้วก็ถือต่อไปนะครับ ถ้าใครบายมาจาก หนึ่งสี่แปดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ถือไปปิด หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ ได้เลยครับผม กำไร สองพันแปดร้อย จุดนะครับ วางขั้นล็อตหกร้อย จุดครับผม แต่ถ้าระหว่างทางอยู่กึ่งกลางแบบนี้เราก็ไม่ทำอะไรนะครับ เรารอเซลล์ที่ หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับผม ก็ลงมาครับ ลงมาเกือบ สอง เดือนนะครับ ตอนนี้ไซด์เวย์ครับ ไซด์เวย์มาเดือนหนึ่งแล้ว นี่ไซด์เวย์ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ไซด์เวย์ที่ หนึ่งสี่แปดจุดห้าศูนย์ จนถึง หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ มาไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ราคามันอยู่ตรงกลางครับผม ถ้าใครมา buy จาก หนึ่งสี่แปดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ก็ถือไปนะครับ ไปออก หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับผม แต่ถ้าแผนของผมก็คือรอ sell ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ รอ sell ครับผม